สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาทำข้าวหมากกันค่ะ เราใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ 1 กิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยคือเราเอาข้าวเหนียวไปล้างค่ะ ล้างจนน้ำแช่ข้าวเหนียวเป็นสีใสเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราล้างแล้วนะคะ น้ำจะใสเลย ล้างเสร็จก็นำมาแช่ค่ะ แช่ข้าวจนกว่าเราจะนึ่งนะคะ ในครั้งนี้เราแช่ประมาณ 15 ชั่วโมงค่ะ แช่จนลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาดูข้าวหลังจากการแช่กันค่ะ หลังจากผ่านไป 15 ชั่วโมงนะคะ ข้าวของเราก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะไปล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนนึ่ง ล้างจนน้ำใสอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ก่อนนึ่งนะคะ เราเอามาล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช้มือซาวเบาๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการนึ่งค่ะ เรานึ่ง 25 นาทีค่ะ ข้าวเริ่มสุกแล้วนะคะ ระหว่างที่รอการนึ่งข้าวให้สุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมแป้งข้าวหมากค่ะ เราสั่งซื้อจาก Lazada นะคะ 3 เม็ดนี้ เราจะเลือกมา 1 เม็ดค่ะ ไม่เลือกค่ะ เราจะเอามา 1 เม็ดเพื่อมาทุบและบดให้ละเอียดค่ะ นี่คือแป้งข้าวหมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบดให้ละเอียดค่ะ เราจะใช้ครึ่งเม็ดค่ะ นี่นะคะ ใช้อะไรก็ได้ทุบให้ละเอียดค่ะ ครั้งนี้เราใช้ข้าวเหนียว 1 กิโลกรัมนะคะ ชั่งน้ำหนักก่อนนึ่งค่ะ เมื่อทุบจนละเอียดได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะหน้าตา ละเอียดเป็นแป้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเรามาดูข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวเราก็สุกเรียบร้อยค่ะ เราจะเปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้ให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนคลุกเคล้าขึ้นมาค่ะ กลับด้านค่ะ ไม่ใช่คลุกเคล้า ค่อยๆทำนะคะ เม็ดข้าวเราจะได้ไม่หักค่ะ เราจะทำให้ข้าวเหนียวฟูๆขึ้นค่ะ เพื่อจะได้ให้เขาเย็นตัวลงพร้อมๆกันค่ะ จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ค่ะให้เย็น เมื่อทิ้งไว้จนเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำกันค่ะ ในครั้งนี้เราเอาไปล้างน้ำแค่น้ำเดียวนะคะ ตอนแรกจะล้าง 4-5 น้ำ แต่บังเอิญว่ามีผู้รู้อยู่ข้างๆบอกว่าน้ำเดียวพอ เดี๋ยวมันไม่ได้กลิ่นข้าวเหนียว เพราะว่าเราแช่นานแล้ว ข้าวเหนียวมันหมดยางแล้ว ถ้าเราแช่นานๆ ข้าวเหนียวก็จะหมดยางนะคะ หมายถึงแช่ข้าวเหนียวตอนก่อนนึ่งนะคะ ถ้าแช่นานๆข้าวเหนียวจะหมดยางค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการล้างนะคะ ใช้น้ำเดียวค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ในช่วงขั้นตอนการล้างนะคะ เราใช้น้ำเดียวนี่คือเราใช้น้ำสะอาดเลยนะคะ ใช้น้ำขวด เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำแบบล้าง 4-5 น้ำกับไม่ล้างหน้าตาจะเป็นยังไง พอล้างเสร็จเราก็จะมาวางไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากสะเด็ดน้ำเราก็จะนำมาทำข้าวหมากกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เกลี่ยข้าวเหนียวนะคะ จริงๆขั้นตอนนี้ต้องใช้ถุงมือนะคะ ต้องใช้ถุงมือมาแยกข้าวเหนียวไม่ให้เป็นก้อนติดกันนะคะ แต่วันนี้ฉุกเฉินเหลือเกินไม่รู้ไปวางถุงมือไว้ไหน ในเมื่อได้เดินมาถึงจุดนี้แล้วก็ต้องทำต่อไปค่ะ ใช้ทัพพีคนแทนค่ะ แต่ถ้าใช้ทัพพีนะคะ จะต้องคนเบาๆมือค่ะ เดี๋ยวข้าวเหนียวเราจะเม็ดไม่สวยนะคะ เดี๋ยวจะแตกหักได้ ถ้าใช้ถุงมือเราก็สามารถสัมผัสเบาๆได้ค่ะ ใช้ถุงมือดีกว่านะคะ เราใช้คลุกเคล้ากับหัวเชื้อค่ะ นี่เราก็จะใส่ หัวเชื้อข้าวหมากลงไปค่ะ เราใช้ครึ่งลูกค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนคลุกเคล้าเบาๆค่ะ ถนอมเม็ดข้าวของเรานะคะ ให้เขาคงสภาพเดิมไว้ค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ใช้ความใจเย็นให้มากที่สุดค่ะ คลุกเคล้าเบาๆแล้วก็ให้ทั่วถึงกันทุกเม็ดค่ะ ได้รับหัวเชื้อนะคะ สังเกตได้พอได้รับหัวเชื้อนะคะ เหมือนเม็ดข้าวเขาอ่อนตัวลงค่ะ อาจจะรู้สึกไปเองก็ได้ เหมือนเขานิ่มลงค่ะ เหมือนการทำข้าวเหนียวมูนที่อ่อนตัวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนเริ่มอ่อนตัวลงจริงๆนะคะ เราจะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเราจะมั่นใจว่าเราคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วกับหัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อข้าวหมากค่ะ หลังจากที่คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็พร้อมจะลงบรรจุในภาชนะค่ะ ใครที่ทำขายนะคะ ก็เลือกภาชนะหรือแพ็กเกจสวยๆค่ะ มาตักใส่นะคะ แต่สำหรับวันนี้เรา ทำเพื่อบริโภคเองค่ะ เราจึงใช้ภาชนะที่เป็นกล่องกล่องเดียวค่ะ เวลาเราจะทานแล้วก็ตักทานเอานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ภาชนะเก็บกันค่ะ เราจะหมักครั้งนี้นะคะ หมัก2วันค่ะ แล้วเราจะมาเปิดดูหน้าตาว่าเป็นยังไงบ้าง ใครสะดวกในการห่อใบตองก็ห่อได้นะคะ ตอนนี้ขั้นตอนนี้ค่ะ ใครจะมีกระปุกก็ใส่กระปุกได้เลยค่ะ บรรจุขายได้ค่ะในขั้นตอนนี้ แต่วันนี้ขออนุญาตใส่กล่องค่ะ กล่องหรือกระปุกนี้กระปุกเดียวค่ะ สังเกตได้ว่าข้าวของเราอ่อนตัวลงนะคะ หลังจากคลุกเคล้ากับเชื้อข้าวหมากแล้ว ไม่ต้องกดนะคะ ตอนที่บรรจุภาชนะไม่ต้องกดค่ะ แต่สามารถเกลี่ยๆได้ค่ะ ตักใส่ภาชนะแล้วก็วางไว้อยู่แบบนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องกดเขา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวหมากของเราพร้อมบรรจุและปิดเก็บไว้ค่ะ อีก2วันเรามาเจอกันค่ะ เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เดี๋ยวอีก2วันมาเจอกันค่ะ แล้วก็2วันผ่านไปค่ะ เรามาดูหน้าตาเขาค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะหอมมาเลยนะคะ ข้าวหมากของเรา เป็นข้าวหมากเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักชิมดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ข้าวยังเป็นเม็ดอยู่ค่ะ ยังเป็นเม็ดเหมือนเดิมไม่เละนะคะ นี่คือ2วันนะคะ แต่ใน2วันนี้เราคงทานไม่หมดค่ะ เดี๋ยววันที่3ที่4เราจะมาเล่าให้ฟังว่าหน้าตาเขาเป็นไงบ้าง จะเละจะอะไรไหมเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะ เม็ดข้าวยังเป็นเม็ดข้าวอยู่ค่ะ ไม่เละนะคะ 2วันค่ะ กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเรามาชิมดูค่ะ หวานนะคะ หอมด้วย ถ้าแช่ตู้เย็นนี่คงฉ่ำดีค่ะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือนะคะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นแล้วไว้ทานครั้งต่อไปค่ะ เมื่อกี้ตักชิมนะคะ ตอนนี้จะตักโชว์ค่ะ นี่นะคะ หน้าตา หอมหวานฉ่ำๆเลยนะคะ สวยงามน่ารับประทานค่ะ วันนี้หวานพรุ่งนี้จะรสชาติเป็นยังไงนะ นี่นะคะ โชว์อีกหนึ่งถ้วยค่ะ สำหรับการทำข้าวหมากของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ